อ่าทุกคนสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอแม่กันอีกแล้วก็คือคลิปที่แล้วบอกลืมอัดเสียง ไฟอาจจะไม่มีเสียงนะครับ ผมเล่นอันนี้อยู่ผมเติมหมดไปหนึ่งอันก็คือเติมน้ำไม่จำกัดนะ นี่ก็จะไม่จำกัดเลย ตอนนี้ทุกคนสายฟ้าไฟหมดไปประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วผ่านด่านมากี่ด่านแล้วเนี่ย ก็เป็น ด่านเลย โอ้ยทำไม โอเค เราปิดเพลงเรียบร้อยครับอ๋อเหลือเพลงได้ เราปิดไปแล้วทุกคน โอเค เอ้ย ตอนนี้กบ ไม่มีเงินกบบ้าเลยแล้ว พ่อเขาทำความสะอาดไปแล้วนะเมื่อกี้เกมมันบั๊กอะทุกคน บอกจะเก็บไว้ให้ไก่สีม่วงให้ได้ ผมต้องเก็บอันนี้ให้ได้นะทุกคน เอ๊ะ โอ้ยอะไรเด็กคนออก พาไปไหนอะ กดแล้ว อ่า ลงไปครับโอ้โหเราใกล้จะถึงครับ อะไรทุกคน หมดทำความสะอาดเยอะ เออไม่ใช่หมดเอาไฟหมดแล้วนะ ไม่ยุติธรรมเดี๋ยวเล่นเกมอื่น สามารถเดิน เล่นเกมอื่นต่อต่อดีหนึ่งหมื่นเลยนะ พลังเกียรติ โอ้ พลัง กะขอ สายยาง ขนาดเพิ่มมาตั้งสิบเลย มัน ไม่เพิ่มเลยทุกคนเนาะ ไม่ยุติธรรมเดี๋ยวมาออกไปเกมอื่นก่อนทุกคน ออกไปก่อนนะ เกมที่หมอเพิ่งอัดตอนนั้นดีกว่า เพราะว่าไม่ได้อัดเสียงเอาไว้นะครับ โอ้น่ากลัวมากอะ พักสักครู่อยู่เหมือนจะรีบวิ่ง ไปเนี้ย มันเหมือนจะเป็นตึกอาคารในอาคารแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะ ได้ยินเสียงผมเมื่อกี้ไหมผมเข้าห้องน้ำ ผมเข้าห้องน้ำไปแป๊บเดียวนะครับ โอ้ชิว อีกแค่สิบวิเท่านั้นครับมาพูดพร้อมกันดีกว่าครับ สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ เริ่มเขาขอจะลงช่องสองทุ่มแล้ว เกมนี้ น่ากลัวมากแต่แมปนี้ภาพสวยมากเลย ดูดูภาพมัน ดีมาก ทำไมรอบๆตัวแล้วมันเหมือนมีอะไร มันเป็นเงากินนะครับ ข้างบนก็จะมีค่าการติดเชื้ออยู่ โหคนเกาะเป็นกระตุกเลยทุกคน ค่าการติดเชื้อเราเริ่มละ เราเริ่มติดเชื้อเวลาหนึ่งแล้วเริ่ม จะมีการบุกเรื่องหนึ่งครับอันนี้แค่เลเวลหนึ่งนะ มันดูน่ากลัวเลยทุกคน ตรงที่มืดมันจะเหมือนมีโอ้ยโอ้ยโอ้ย ค่าการติดเชื้อมันบอกไม่แก่แล้ว อุ้ยดีสปอร์มันนะ วิ่งเลยทันที วิ่งเลยสปอร์ เออวิ่ง เรายังไม่เป็นนะ ใช่แล้ว เตรียมตัวทำ หนึ่งสอง เฮ้ย ไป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  โอ้รู้แล้ว รู้แล้วเวลาเราเป็นซอมบี้เราจะเป็นอะไรนะจะเป็นสายตาที่ สะอาดมาก เอ้า โอ๊ย การโจมตีคำเตือน โจมมันก็จะโจมตีของกำลังจะเข้ามา นี่คือการโจมตีของเรานี่ เพื่อ อ่ะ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  ซี อาร์ คุณได้อะไรเนี่ยแต่คุณได้ ซี อาร์ ด้วยเหรอ ซี เอามาซื้อปืน เราขออันนี้ ซื้อได้แล้ว ต่อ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  เราสังเกตว่าตอนที่หมอเป็นสัตว์ประหลาดนะมันวิ่งวิ่งช้าขึ้นใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ จะช้าขึ้นนะบอกว่าช้าขึ้นมากๆเลยอะ เออมันเหมือนในชีวิตจริงอะ เหมือนในชีวิตจริง แต่เวียนหัวไปหน่อยนะทุกคนเพราะมันจะจับการสั่นได้ดีมากเลย ก็เหมือนเห็นมีเขี้ยวรอบๆอ่ะเห็นไหมทุกคน ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม มองเห็นเจนว่าเหมือนมีแบบสีดำๆอะไรก็ไม่รู้เป็นรอยๆสีดำๆอ่ะ ในข้างๆรอบๆจอ แต่รอบๆจอเห็นไหม เห็นไหมทุกคนเนี่ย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 เห็นชัดเลยอ่ะเมื่อกี้ เห็นชัดเลยอ่ะ อ่าเลย ตอนนี้เราก็ เริ่มมีอะไรติดเชื้อแล้ว โอ้ รู้แล้วไอ้เนี่ยมันไม่ใช่ไอ้ที่ข้างบนอ่ะมันคือคนที่เป็นไปแล้วคือคนที่ อยู่ในยาเราแล้วเป็นอ่ะแต่อีกสิบห้าคนก็คือยัง อยู่รอด ตายไปแล้วเจ็ดคน น่ากลัวตายไปแล้วแปดไปแล้วเก้าโอ้โห คนข้างหน้าเราหรือเปล่าเนี่ยแปดเก้า แปดเก้าสิบสองแล้วเหรอ เหลือกันแค่เก้าคนอย่าบอกนะ โอ้โห เหลือกันเก้าคนเองแปดแล้วเนี่ย เจ็ดแล้ว เฮ้ย คนมันสี่คนเลยนะที่เป็นอ่ะ เรามีกันแค่สองคนนะ เรามีกันแค่สองคนอ่ะ อืมหมดน้ำผ้าพันแผลแล้ว ผมยังไม่ได้ใช้ปืน ซีโฟเลยอุ้ย มันเสียงปืนจะมาจากข้างหลังเรานะเพื่อน ก็ต้องระวัง แต่ไม่รู้ มันจะไม่แน่เลย เป็นมืดๆแบบ น่ากลัวมาก คือควันไกลๆมันเป็นหมอกอะ แบตต่ำกว่าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว นั่นนั่นนั่น ยิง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  เจ๊ บุกมาแล้ว ตอนนี้เหลือแค่สองคนครับ ไอ้แมว ไอ้แมว ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ คลิปน่าจะนานแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย